สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุทิตาถนอมพิรบุตรนะคะ หรือน้องพาว รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งกิจกรรมดีๆ ที่พวกเราจะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ กับเรื่องราวข่าวสารความบันเทิงของพวกเราเยาวชนอย่างพวกเราได้มีโอกาสออกไปนำเสนอความรู้ความสามารถ ไม่ว่าจะร้องจะเล่นจะเต้นจะพูดมาอัปเดตกันได้ที่นี่ The Show รายการที่มีดีต้องมาโชว์ มีโชว์ต้องมาแชร์ค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่เราจะเล่ากันในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมของพวกเราชาว Star Maker ซึ่งหลาย ๆ สาขาก็มีการแสดงความรู้ความสามารถของเพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ ของเรามากมายเลยทีเดียว มาเริ่มกันที่น้องแจน เด็กหญิงสาธิตาเพชรสุวรรณ กับการประกวดชิงถ้วยพระราชทานค่ะ
ห้างสรรพสินค้าตั้งหัวเสงจำกัด และศูนย์การค้าทีสแควร์ได้ดำเนินการจัดการประกวดร้องเพลง T-Square Kids Singing Contest ครั้งที่ 2 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ระหว่างวันที่ 7 ถึง 12 มีนาคม 2558 ณ ชั้น 5 ห้างสรรพสินค้าตั้งหัวเสงธนบุรี ซึ่งงานนี้น้องแจน เด็กหญิงสาธิตาเพชรสุวรรณ นักเรียนจาก Star Maker สาขาปิ่นเกล้า ได้ไปร่วมแสดงความสามารถทางด้านการร้องเพลงบนเวทีนี้ด้วย และก็ได้รับรางวัลชมเชย พร้อมถ้วยรางวัลมาครองด้วยล่ะค่ะ
โลกสุขสันต์ด้วยเพลงกล่อม โลกสุดสวยด้วยมือ
แหมเก่งจริงๆเลยนะคะ ขนาดเวทีถ้วยพระราชทานทำได้ขนาดนี้ก็เยี่ยมแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Star Maker กันต่อไปด้วยนะคะ ต่อไปเป็นอีกความสามารถกับน้องเป่าตังเด็กชายศิรภพเลิศโชติวงศ์กับการประกวดชิงถ้วยพระราชทาน เช่นเดียวกันค่ะ แต่คนละงานนะคะ
Star Maker Voice Academy ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเป่าตัง เด็กชายศิลภพเลิศโชติวงศ์นักเรียนจาก Star Maker สาขาปิ่นเกล้า ที่เข้าร่วมการประกวดร้องเพลง ในโครงการดนตรีเพื่อประชาชนต้านสารเสพติด ในประเภทเพลงไทยสากล รุ่นอายุ 8-12 ปีชาย จัดขึ้นโดยเทศบาลนครนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นครั้งที่ 16 ประจำปี 2558 ซึ่งน้องเป่าตังก็สามารถทำผลงานได้เป็นอย่างดี จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครอง ได้อย่างน่าภาคภูมิใจที่สุดเลยล่ะค่ะ
โลกสุดสวยด้วยมือสร้าง
เวทีอันทรงคุณค่ากับรางวัลอันน่าประทับใจ ต้องแสดงความยินดีกับความสามารถด้วยนะคะ มาต่อกันที่ 2 หนุ่มน้อย Star Maker บนเวที Star Kid 2015 ทางช่อง 3 ด้วยนะคะ
จับมือกัน ประสานอารมณ์เพลง เปล่งเสียงร้อง สอดคล้องด้วยลีลาจากใจสู่ใจ ด้วยใจศรัทธาจากตาสู่ตา ด้วยภาษาเพลง
หลังจากที่ไทยทีวีสีช่อง 3 ได้จัดการประกวดร้องเพลง Star Kids หรือ Singing Kids ประจำปี 2015 ขึ้น และได้มีการประกวดและคัดเลือกกันมาแล้วหลายครั้ง จนตอนนี้ก็ได้ผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศกันแล้ว และในจำนวนนั้นก็มีนักเรียนที่มากความสามารถจาก Star Maker ของเราผ่านเข้าไปหลายคนด้วยกัน ประกอบด้วยน้องทองเอกเพชรมีค่า จากสาขาสยามพารากอน น้องมิวสิกนิติภาพวิริยคุณากร จากสาขาสยามพารากอน และน้องแจน สาธิตาเพชรสุวรรณ สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ซึ่งจะทำการแข่งขันรอบสุดท้ายในเดือนพฤษภาคมนี้ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้พวกเราชาว Star Maker กันด้วยนะคะ
จับมือกัน ประสานอารมณ์เพลง เปล่งเสียงร้อง สอดคล้องด้วยลีลาจากใจสู่ใจ ด้วยใจศรัทธาจากตาสู่ตา ด้วยภาษาเพลง จับมือกัน เติมฝันในดวงใจให้กับใคร คนไหนที่มีเพลง สู่ทางฝันสร้างสรรค์ร่วมบรรเลงลีลาร้องเพลง
ยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจและส่งแรงเชียร์ให้นักเรียน Star Maker ด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมนอกสถานที่กันบ้างนะคะ
จับมือกัน ประสานอารมณ์เพลง เปล่งเสียงร้อง สอดคล้องด้วยลีลาจากใจ
ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางกะปิ ได้จัดกิจกรรมรับซัมเมอร์กับงาน Fantasia Lagoon Summer Fest splash ความสนุกกับกิจกรรมสวนน้ำสุด cool พร้อมลุ้นโชคใหญ่ตลอดซัมเมอร์นี้ ตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2558 นี้ โดยภายในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโชว์ความสามารถของเยาวชนในด้านต่างๆ และนักเรียนจาก Star Maker สาขาบางกะปิของเรา ก็ได้รับเกียรติให้พาน้องๆ ไปโชว์ความสามารถทางด้านการร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน และเรียกเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมได้เป็นอย่างดีมากทีเดียวเลยล่ะค่ะ
โลกสุดสวยด้วยมือสร้าง ทางไปดวงดาวใจของเรากำหนด
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสเด็กๆอย่างพวกเราได้โชว์ความสามารถกันด้วยนะคะ มาต่อกันที่อีกความสามารถกันเลยค่ะ
จับมือกันประสานอารมณ์เพลงเปล่งเสียง
สำหรับงานประกวดคอสเวิร์ดแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน ที่เซ็นทรัลพระราม 9 นั้น น้องๆจาก Star Maker ก็ได้รับเกียรติให้ไปโชว์ความสามารถทางด้านการร้องเพลงอีกหนึ่งงาน โดยมีน้องๆจากหลายๆ สาขาเลยทีเดียว อย่าง Star Maker สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต Star Maker สาขางามวงวาน เป็นต้น
เพลงอย่างศิลปิน
มีไฟ มีพลัง ความฝันไม่ไกล
ดาวเดินแต่งตามฟ้าใส ดาวดวงใหม่ฟากฟ้า
แหมเก่งๆอันนั้นเลย มาอัปเดตกันที่การประกวด Star Maker Kids Contest ครั้งที่ 1 ค่ะ
จับมือกันประสานอารมณ์เพลงเปล่งเสียงร้อง
หลังจากที่ Star Maker Voice Academy ได้จัดการประกวดร้องเพลงสำหรับบุคคลทั่วไป กับโครงการ Star Maker Kids Contest ครั้งที่ 1 ก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่มีใจรักในเสียงเพลงเป็นจำนวนมาก มาร่วมทำการประชันเสียงร้องกันในงานนี้ ซึ่งการแข่งขันก็ได้ดำเนินการมาจนถึงตอนนี้ ได้ผู้ที่มีความสามารถและคว้ารางวัลชนะเลิศกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศได้แก่ เด็กหญิงศศิการจันทูล รับเงินรางวัลมูลค่า 11,000 บาท พร้อมประกาศนียบัตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กหญิงนิธิสาเสงี่ยมเกตแก้ว รับเงินรางวัลมูลค่า 7,000 บาท พร้อมประกาศนียบัตร และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กชายศิลวิทย์ กาญจนวงศ์วณิชรับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาท พร้อมประกาศนียบัตร โดยรอบชิงชนะเลิศนี้ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2558 ที่ผ่านมานี้ ณ Star Maker สาขาเซ็นทรัลพระราม 2 ค่ะ
จับมือกันประสานอารมณ์เพลงเปล่งเสียงร้องสอดคล้องด้วยลีลาจากใจสู่ใจด้วยใจศรัทธา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาอัปเดตสถานการณ์การประกวด Star Maker Singing Contest 2015 กันดีกว่าค่ะ
เต้นรำกันไหม ให้กายเราได้อุ่น อุ่นส่งไปถึงในใจ
อัมชมพูยายาหรือมากกี้แอนพิงกี้กิฟซี่หรือแพนเค้ก
เพราะว่าในโลกนิทาน ความสุขเต็มโลกนิทาน
แต่ทนไม่ไหวนั้นเพลงอะไรใจเฝ้าถามผ่านมาคือฝนทั้งหมด ทั้งดีและร้าย ในคืนที่ฟ้าสว่าง จะเปลี่ยนไปให้มืดสนิท
เอาละค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับทีมงานคุณครูที่วันนี้มาร้องไกด์นะคะ เข้าห้องอัดไกด์เสียงละครเวทีของเราการตอนนี้อยู่กันตรงนี้พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมด้วยรูปร่างอันสวยสดงดงามทุกคนแล้วนะคะ เรามาพบกับคุณครูกันเลยนะคะ คุณปอค่ะ
ค่ะ ดีมากเลยนะคะแบบตื่นเต้นมากๆค่ะ แต่ว่าก็ใช้ระยะเวลากระชับดีมากเลย ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างคะกับเพลงที่ครูปอได้ร้องยากไหมคะ
ยากค่ะ ทำค่อนข้างเยอะมากด้วย ก็คือพอมีเวลาว่างก็ล็อกห้องปิดม่าน จินตนาการอยู่กับตัวเองทั้งวันเลยนะคะ กลายเป็นลูกหมูไปแล้ว
จริงๆไม่ได้อ้วนแบบนี้นะครับแต่ว่าพอร้องเพลงลูกหมูก็เลยอ้วน
อันนี้ Producer ของทีมงานของกันหน้านี้กันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณเดฟ
สวัสดีครับ
คุณเดฟวันนี้ร้องเพลงไกด์เป็นบทของใครคะ
บทลิงครับ
วันนี้เป็นเด็กเลี้ยงแกะครับ ความเป็นจริง ไม่เคยโกหกเลยนะครับ เป็นคนที่พูดจริงพูดตรงแล้วก็จริงจังมาก วันนี้ก็รู้สึกว่ามันขัดกับบทขัดกับรูปลักษณ์ตัวเองมากเลยครับปกติเป็นคนพูดดีไม่เคยโกหก เป็นคนจริงใจตลอดเวลาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะทำได้หรือเปล่านะ
ครูกุ้งค่ะเป็นยังไงบ้าง เป็นอะไรคะตกลง
ครับผมได้รับบทเป็นหมูตัวที่2ครับ
เป็นไงคะเพลงได้ข่าวว่ายากมากเลยป่ะ
ใช่ครับก็มึนอยู่ประมาณทั้งคืนเลย
ทำอะไรอยู่ในห้องอัดคะเสียงกรีดร้องออกมาเลยเนี่ย
คือเขาให้เป็นแม่มด
แต่นดทับเท้า
คือเขาให้เป็นแม่มดไงแล้วแบบเราก็คิดว่าแม่มดของเราต้องออกแบบว่าแรงๆนิดนึงก็กรีดร้องแต่ว่าเป็นคนอัดสั้นที่สุดแค่ครึ่งเพลงแต่ใช้เวลานานที่สุดเลยในพารากอน
ก็ฝากผลงานของคุณครูกันด้วยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราได้ทำงานชิ้นนี้กัน ทุกคนตั้งใจกันมากๆนะคะ แล้วเราต้องพบกับความสนุกแน่ๆกับงาน Star Maker Singing Contest 2015 พบกันที่กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แหมก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการประกวด Star Maker Singing Contest 2015 ในรูปแบบมิวสิคัลหรือละครเพลงนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้ก็เพื่อสร้างความแปลกใหม่ให้กับท่านผู้ชม และที่สำคัญก็คือเป็นการท้าทายความสามารถของนักเรียน Star Maker ของเรานั่นเอง โดยงานนี้ทั้งครูทั้งนักเรียนทุ่มเทกันสุดๆ คิดเองทำเอง ทั้งร้อง ทั้งเล่น ทั้งเต้น ทั้งโชว์ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น Star Gossip ก็มีภาพบรรยากาศการเตรียมความพร้อมครั้งนี้มาฝากกันค่ะ
จากกองฟางและด้วยกองไม้ หมาป่ามันย่องเข้ามาใกล้ เป่าทีเดียวก็ตาย ทุกสิ่งไม่เหมือนตั้งใจบ้านน้อยสร้างไว้ไหมแข็งแรงพอ ลงมือสร้างปลูก
เฮ้ยอันนั้นเสียงใครน่ะ
เฮ้ยเสียงใครอะ
เจ้าคงไม่เข้าใจความสวยที่ไม่ใช่เพียงนิดแค่เพียงต้องตั้งใจดูสักนิด แม่มดไม่ได้อยู่ในฝันร้าย เพราะแม่มดเล็กคือ ฝันร้าย
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจาก Another Side of Nightmare ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ
ชื่อรามีเล่นเป็นแม่มดค่ะ
ชื่อน้องแพรวาเล่นเป็นหมูตัวที่หนึ่งค่ะ
ชื่อน้องผิงหยางครับ เล่นเป็นหมูตัวที่สองครับ
ชื่อภูผาครับ เล่นเป็นเด็กเลี้ยงแกะครับ ชื่อทิวครับ เล่นเป็นเด็กเลี้ยงแกะครับ
และหนูชื่อทีค่ะ เล่นเป็นหนูน้อยหมวกแดงค่ะ มาถามความรู้สึกกันเลยนะคะ
ก็ดีใจแล้วก็สนุกมากๆที่ได้มาซ้อมละครเวทีค่ะ ก็
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเล่นละครเวทีเรื่องนี้ค่ะ
และรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยครับ ที่ได้มาซ้อมกับ คนตัวแสดงอะฮะ ได้มาซ้อมเต็มๆสักทีฮะ
ก็สนุกครับ ได้มีมิตรภาพใหม่ๆครับ อ๋อ ก็สนุกมากเลยครับ เป็นการเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเราเอง
และหนูก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้มีเพื่อนๆใหม่ๆด้วยค่ะ อย่าลืมมาดูพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ที่กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
วันที่ 16-17 พฤษภาคมค่ะ
ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ไม่ใช่ ที่ Star Maker ทุกสาขาครับ อย่าลืมซื้อบัตรมาดูพวกเรากันเยอะๆนะครับ
บ๊ายบาย และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมความสามารถของนักเรียน Star Maker Voice Academy ที่ได้มีโอกาสออกไปนำเสนอความรู้ความสามารถ คราวหน้าใครไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร Star Gossip จะเก็บมาเล่าให้ฟังเหมือนเช่นเคย และวันนี้ต้องขอลาไปก่อน และขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ